ทุกคนล้วนแต่มีเรื่องราวเป็นของตัวเอง เรื่องราวของผมเริ่มต้นจากการที่ผมอยากรู้ อยากลอง และก็ไม่เคยคิดว่าจะทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
สักหน่อยไหม
你不要来叫我这个死人，我不跟你在你也吃了多年啊！我要你再如果再也不要叫我。哎呀，这边这是什么？什么？啊，那是谈我呢。
วันนี้ผมยืนอยู่คนเดียว ไม่มีใครให้พึ่งพิง ชีวิตโดยไม่มีครอบครัว ก็เหมือนกับการเดินทางในความมืด ไม่มีแสงสว่างให้เห็นทางข้างหน้า